เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Demon GR สองร้อย อาร์ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม สีนะครับ สีเป็นสีเทาดำนะจากโรงงานนะครับผมเดิมๆเลยคันนี้ ตัดด้วยโครงแดงนะครับ สวยๆเลยนะ เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม เครื่องไม่ดังแน่นอน ท่อได้มาเป็นท่อเดิมเช่นกันนะฮะ คันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผม อ่ามีชิลหน้าแต่งมาให้นะคันนี้ ทรงสวยมากนะครับคันนี้ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยของรถมือสองนะ สียังสดๆสวยๆอยู่เลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลย ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม เอาไปขับก็หล่อๆเลยนะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมจะประมาณนี้เลยนะครับ โอ้บิดติดมือมาก อ่า เสียงท่อเดิมจะประมาณนี้เลย คันนี้นะเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย